นี่นะคะ ห้องทำทองม้วนของเรานะคะ นี่กำลังทำร้อนๆเลยค่ะ น่ากินมาก กรอบมากเลยจ้ะ หอมด้วย ทองม้วนกะทิสดนะคะ ค่ะ ตอนนี้กำลังทำออเดอร์อยู่นะคะ แต่ว่าสั่งได้นะคะ ถุงสองถุงสั่งได้นะคะ ลองเอาไปรับประทานก่อน นี่ทำออเดอร์ร้อยถุง แล้วก็ ร้อยถุง ร้อยถุงนี้ถุงกลางนะคะ แล้วก็ ยี่สิบถุงใหญ่ แล้วก็ประปรายที่ลูกค้าสั่งมา ถุงสองถุงไว้ลองชิมรับประทานก็มีนะคะ ลองลองรับประทานดูนะคะ เนี่ยเผื่อจะถูกใจนะคะ ห้องทำทองม้วนนะคะ แล้วก็ มีมีเว้นช่องตรงชุดให้เราเห็นลูกค้าด้วย เผื่อลูกค้ามาเราก็จะได้เห็น ถ้าลูกค้ามาเราก็จะหยุดทำทองม้วนทันที ทำผมก่อน ตอนคืนเราก็จะทำทองม้วนอีกนะคะ โอเคค่ะ นี่คือชีวิตประจำวันของข้าพเจ้า <laughs> ม้วนผมสลับกับม้วนทองม้วน <laughs> จ้า นี่นี่นี่ นี่ได้ประมาณห้าสิบกว่าถุงแล้วนะคะ ถุงกลางนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ